ครับมาดูที่ว่าลองสามแดงครับเพชรพัชระเพชรพัชระสวนดูที่ว่าเที่ยวนี้จะหนีได้หรือไม่ได้ในเมื่อเจอกับแม่วันทองครับดูที่ว่าแม่วันทองเที่ยวนี้จะสองใจหรือไม่แต่ถ้าไม่สองใจถ้าไม่สองใจต้องกอด
ขอบคุณไปยังสถานีตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและขอบคุณไปยัง พี่น้องตำรวจน้ำชั้นหนึ่งตำรวจน้ำชั้นดีแม่ตำรวจน้ำหนึ่งนะครับกองกำกับการสี่กองบังคับการตำรวจน้ำกราบขอบคุณไปอย่างสูงนะครับท่าน
ครับเพื่อกราบขอบคุณไปยังทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนและก็ต้องขออนุญาตกราบขอบคุณทีมงาน organize นี่ก็ต้องกราบขอบคุณนะให้ความสะดวกเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆภาคส่วนที่อยู่ในร่วมกันในทีมงานนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงทีเดียวด้วยความปรารถนาดีและก็ห่วงใยพระคุณต้นนี่ห่วงมาก
ปีหน้าแล้วปีหน้าเจ้าภาพก็เอาออกแกนในชุดนี้เนี่ยเนาะ
เพราะว่า
ดีมาก
พระคุณต้นต้องทำงานดี
ครับ
ครับแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง
แล้วก็อนุภาพก็เอาผมเสร็จแล้วครับปีหน้าครับเขาบอกมาครับผม
ผมไม่ตาย
แล้วคนอื่นเขาจะพิจารณาไป
เข้าเทียบทุนแล้ว กับสายน้ำเทียบ
พบกับเรือ แม่วันทองครับเที่ยวตัดเชือกเที่ยวแรกครับประเภทยาวกอครับยาว40กอครับ ครับขณะนี้มองไปตุ้นๆนะครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โหเข้าตุ้นนะครับทั้งคู่แล้วนะครับ
เข้าไปหน่อยนึง
แม่มีอีกคนนึงบอกมันเข้าแล้วแต่มันยังเข้าไม่เต็มมันยังเข้าไม่สุดแสดงว่ามันยังเข้าไม่สุดลำ
ต้อง
เรือสิจะอะไรนะถามแต่
ลำ
ก็
เรือที่ดูเรือ
พูดสองมุมสองแง่เนี่ย
เข้าไปครึ่งลำเลย
เข้าไปครึ่งลำก็บอกเหมือนเรา
ก็ เหมือนพี่พัดไปทายปัญหาเด็กเนี่ย
ครับ นี่แหละครับเข้าแล้วเดี๋ยวก็ออกออกแล้วก็เดี๋ยวก็เข้าพอไอ้ลำนี้ออกเดี๋ยวลำอื่นก็เข้าพอเข้าแล้วเดี๋ยวก็ออกออกออกก็เข้า
เพราะ มันออกออกเข้าเข้าทั้งวันแล้ว
เข้าจริงๆด้วยนะเนี่ย
แสดงว่าชอบเหมือนเรา
ไปเลยถึงสวัยนาวาไม่ต้องดื่มน้ำ เพราะบางทีไม่เห็นตอบแรงเลย
มานัดไม่ต้องดื่มน้ำมานัดไปเลย
ดูแล้วยังไงแกก็เป็นคู่ชิงว่ะดูโอเฮงแก
จักจะไหวอยู่ไหม
ก็ดูโอเฮงพวกแกดูไงก็เป็นคู่ชิงชนะเลิศว่ะ
ก็ทำไมใส่เสื้อ
มาแล้วนะ
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูที่ว่าลองน้ำแดงครับเพชรพัชระเพชรพัชระสวนดูที่ว่าเที่ยวนี้จะหนีได้หรือไม่ได้ในเมื่อเจอกับแม่วันทองครับดูที่ว่าแม่วันทองเที่ยวนี้จะสองใจหรือไม่แต่ถ้าไม่สองใจถ้าไม่สองใจต้องกอดคอได้ต้องกอดคอได้ดูที่ว่าเพชรพัชระเพชรพัชระบอกว่าเที่ยวนี้จะพายแรงแสงหนีได้เพราะว่าหวังจะเข้าชิงหวังจะเข้าชิงแต่ว่าแม่วันทองแม่วันทองเรือดังเรือนี้จากเมืองบางกอกนครสวรรค์ก็ไล่บทไล่บีไล่ขยี้มาแล้ว
ไล่บทไล่บีไล่ขยี้มาแล้วทันไม่ทันไม่รู้เพชรพัชระร่องน้ำแดงแรงดีกว่าขายแสงไม่แสงไม่แสงไปแม่วันทองก็ไม่ท้อไม่ช้าดูเป็นรองอยู่ร่องน้ำน้ำเงินไล่ตามมาทันไม่ทันไม่รู้เพราะว่าเหลืออีกประมาณ100 เมตรจะบอกให้
เหลืออีก100 เมตรนะจ๊ะจะบอกให้เพชรพัชราสุวรรณบุญรอดริทอยM150สะพายแบบสบายสบายแล้วก็หิ้ว แต่วันทองพุ่งเข้า เส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงแดงครับให้กับเรือ เพชรพัชระสุวรรณบุญรอดอีฟออย M150 ชนะครับท่านเที่ยวนี้
ครับเรือทั้งสองลำกลับลำเลยครับไม่ต้องเข้าที่นะครับไปกลับสายน้ำเลยครับ